การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ และด้านที่ 4 เป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษา ของนายวิฑูรย์ พลมณี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายวิฑูรย์ พลมณี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันอายุ 57 ปี เกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2507 ที่อยู่ปัจจุบัน 222/2 หมู่ 7 บ้านโนนหญ้าคา ตำบลขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสง วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต วิชาเอกสัตวศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาลัยเขตบางพระ ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายวิฑูรย์ พลมณี เป็นผู้ประพฤติตามกฎระเบียบวินัยของบ้านเมือง ประพฤติตนตามระเบียบคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยได้กำหนดกรอบปฏิบัติงานร่วมกับครูในโรงเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนและนักเรียน ทั้งกาย วาจา ใจ รวมทั้งให้คำแนะนำ ตักเตือน เพื่อป้องกันไม่ให้ครูและบุคลากรในโรงเรียนกระทำผิดทางวินัย และกระทำความผิดอื่นๆ อันจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้แก่นักเรียนและชุมชน นายวิฑูรย์ พลมณี มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่องาน อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ โดยไม่ละทิ้ง ทอดทิ้งหน้าที่ทางราชการ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมุ่งมั่นที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม รวมทั้งส่งเสริมให้ครูและบุคลากร มีความรักสามัคคีในองค์กร เข้าร่วมกิจกรรมของหน่วยงานราชการ องค์กร และชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง นายวิฑูรย์ พลมณี ยังได้ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โดยได้จัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมทำบุญตักบาตร รวมทั้งบริจาคเงินเพื่อการกุศลของโรงเรียน วัด และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนอยู่เป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ นายวิฑูรย์ พลมณี ยังได้ใช้หลักนิติธรรมในการบริหารจัดการ โดยได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ผิดศีลธรรมและประเพณีอันดีงามของสังคม การแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นายวิฑูรย์ พลมณี มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติและถวายพระพรทุกครั้ง ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วางตัวเป็นกลางทางการเมือง ใช้สิทธิและหน้าที่ของพลเมืองตามระบอบประชาธิปไตย มีส่วนร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม เพื่อปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับครูและนักเรียน ในการอนุรักษ์ สืบสาน ประเพณีวัฒนธรรมไทย อาทิเช่น กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมแห่เทียนพรรษา เป็นต้น นอกจากนี้ นายวิฑูรย์ พลมณี ยังได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดและปฏิบัติตามหลักความพอเพียง เป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติอยู่เสมอ อาทิ ฝากเงินกับธนาคารและสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ออมเงินและซื้อหุ้นกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครู นายวิฑูรย์ พลมณี เป็นผู้ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด โดยไม่เล่นการพนัน ไม่ดื่มสุรา ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดทุกชนิด นอกจากนี้ยังได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัย และร่วมกับทุกภาคส่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและวิชาการอย่างสร้างสรรค์ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางด้านวิชาการในวงการวิชาชีพ การรักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชู จนได้รับรางวัลคนดีศรีย่าโม ประจำปีพุทธศักราช 2563 และมีการเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียนอยู่เสมอ ด้านความรับผิดชอบในวิชาชีพ นายวิฑูรย์ พลมณี เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้และส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หรือหวังสิ่งตอบแทน ตลอดจนเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน เน้นการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยโรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบเต็มรูปแบบ ผลการประเมินได้ระดับดีทั้ง 3 ด้าน ด้านที่ 2 ด้านความรู้ ความสามารถ การวางแผนพัฒนาการศึกษา นายวิฑูรย์ พลมณี ได้จัดทำแผนกลยุทธ์พัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ในการดำเนินงานตามโครงการต่างๆของโรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ ยึดรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา 4VT Cycle 4 Variety Teamwork Cycle มีการจัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และมีกระบวนการทำงานที่ถูกต้อง เป็นระบบ เน้นการบริหารที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ รูปแบบการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย พร้อมน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ ส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนานวัตกรรมของสถานศึกษา โดยยึดหลัก ARRS Model Achievement มุ่งผลสัมฤทธิ์ Relationship ใกล้ชิดสร้างความสัมพันธ์ Resolution ร่วมกันแก้ปัญหา Strategic พัฒนาอย่างมีกลยุทธ์ และ System ทำงานอย่างมีระบบ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีระบบสารสนเทศ แผนการปฏิบัติงานการใช้งบประมาณตามแผน ระบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ ตามกฎระเบียบ และยึดหลักธรรมาภิบาล การจัดระบบการบริหารงานบุคคล มีระบบสารสนเทศ มีแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับงานบริหารบุคคล ถูกต้อง มีระบบ เน้นการสร้างขวัญกำลังใจและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ครูมืออาชีพ ครูต้องเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ การบริหารงานทั่วไปในด้านอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม ล้วนสะอาด ร่มรื่น น่าอยู่น่าเรียน จนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 4 ปีซ้อน ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว การบริหารงานกิจการนักเรียน งานธุรการ งานสัมพันธ์ชุมชน มีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยการทำข้อตกลง MOU กับสถานีตำรวจ หมอ ตลอดจนโรงพยาบาล บ้าน วัด โรงเรียน รวมทั้งองค์กรส่วนท้องถิ่น เมื่อชุมชนเกิดความศรัทธา ให้ความไว้วางใจและเชื่อมั่น ก็ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มมากขึ้นทุกปี ด้านการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา คิดริเริ่มในเรื่องการนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะด้านการดำรงชีวิตอยู่ในวิถีใหม่ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอย่างมีความสุข เน้นการมีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีม บริหารเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมการศึกษา รวมถึงพัฒนานวัตกรรมเพื่อจัดการเรียนรู้ ส่งผลต่อคุณภาพคุณครูและผู้เรียน โดยใช้ ARRS Model เน้นหลักการบริหารงานแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ ในรูปแบบการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ด้านการพัฒนาตนเองเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา นายวิฑูรย์ พลมณี มีการพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการศึกษาค้นคว้าด้วยการฝึกอบรม ประชุมสัมมนาทางวิชาการ ศึกษาดูงาน พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นายวิฑูรย์ พลมณี ได้นำความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารสถานศึกษา ด้วยนวัตกรรม ARRS Model ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ และเป้าหมายของการมีส่วนร่วม คือคุณภาพผู้เรียน ตามวงจรคุณภาพสู่การเป็นเลิศ โดยนวัตกรรมดังกล่าว เป็นนวัตกรรมด้านการศึกษาของโรงเรียน จากความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา ส่งผลให้เกิดแก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน ดังต่อไปนี้ ผลงานด้านผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น โดยยึดผลการทดสอบระดับชาติหรือโอเน็ตเพิ่มขึ้น และผ่านการประเมินระดับดีในคุณภาพของผู้เรียนรอบที่ 4 ผู้เรียนได้รับรางวัลทั้งระดับโรงเรียนและระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ผลงานด้านผู้บริหาร ผู้บริหารได้รับรางวัลคนดีศรีย่าโม ครูดีไม่มีอบายมุข และรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ผลงานด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูได้ปฏิบัติหน้าที่และมุ่งเน้นความสำคัญของการสอน จัดทำแผนการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง เน้นทักษะการคิด เสริมสร้างอุปนิสัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับผลการประเมินในรอบที่ 4 ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญระดับดี และได้รับยกย่องเป็นผู้สอนนักเรียนดีเด่นในระดับเหรียญทองระดับชาติ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ผลงานด้านสถานศึกษา ผู้บริหาร จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางการบริหารสถานศึกษา และการจัดการศึกษา โดยใช้มิติมาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและจัดการ ส่งผลให้ผ่านการประเมิน ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กำกับ ส่งเสริม พัฒนา รวมทั้งสนับสนุนในการพัฒนาโรงเรียน ชุมชนเกิดความศรัทธา และความไว้วางใจเชื่อมั่นในโรงเรียน
ค่ะกราบเรียนคณะกรรมการประเมินผลงานเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ท่านผู้อำนวยการวิทูล พลมณี ดิฉันนางสุดสวัสดิ์ สนจุมพะ ประธานคณะกรรมการฐานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลราชรังสรรค์ ในนามตัวแทนของคณะกรรมการฐานศึกษาทุกท่าน อาจจะขอนำเรียนเกี่ยวกับ ผลงานที่ท่านผู้อำนวยการวิทูล พลมณี มาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลราชรังสรรค์ ท่านผู้อำนวยการวิทูล พลมณีเป็นผู้อำนวยการที่เป็นนักบริหารเป็นนักพัฒนา เป็นผู้บริหารที่ ดำเนินการในเรื่องการครองตนครองคนและครองงานได้เป็นอย่างดีเยี่ยม ในเรื่องการครองตนนั้นท่านได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคณะครูทุกท่าน และท่านก็ได้พัฒนาตนเองในเรื่อง เกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับ สิ่งที่จะต้องพัฒนาเกี่ยวกับสิ่งที่จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองของโรงเรียนอนุบาลราชรังสรรค์ ในเรื่องการครองงานท่านก็เป็นบุคคลที่ มุ่งพัฒนา ในด้านการเรียนการสอนของนักเรียน พัฒนาในเรื่องอาคารสถานที่โดยเฉพาะในเรื่องการเรียนการสอนผลงานทางด้านวิชาการท่านได้เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึง ภาษาที่สองภาษาที่สามเช่นภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาที่สองท่านได้จัดห้องเรียนพิเศษให้กับนักเรียนแล้วก็จัดห้องเรียนคู่ขนานกับห้องเรียนพิเศษและท่านยังให้สอนภาษาที่สามซึ่งเป็นภาษาที่เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมเป็นที่ เป็นความต้องการของนักเรียนและของผู้ปกครองนั้นคือในเรื่องภาษาจีน ท่านก็ได้จัด คุณครู มาสอนในเรื่องภาษาจีนนะคะ แล้วก็ในเรื่อง การพัฒนาส่งเสริมให้กับคุณครูได้พัฒนาตนเองโดยการส่งให้คุณครูไปอบรมให้คุณครูไป ศึกษาหาความรู้นอกสถานศึกษาเพื่อที่จะกลับมาพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ก็คือสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลราชรังสรรค์ ในด้านอาคารสถานที่ จะเห็นได้ว่าอาคารสถานที่ตั้งแต่ท่านมาอยู่เป็นลักษณะ first impression ก็คือเข้ามาครั้งแรกเนี่ยทุกคนจะต้องประทับใจในเรื่อง อาคารสถานที่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพหรือทางด้านภูมิภาคก็แล้วแต่คือมองมาแล้วท่านพัฒนาอาคารสถานที่ให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนน่าดูน่าอยู่แล้วก็น่าเรียน ซึ่งจะเห็นได้จากความพึงพอใจของผู้ปกครองซึ่งส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการวิฑูรย์ พลมณีมาอยู่โรงเรียนอนุบาลราชรังสรรค์ จะมีนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีอันนี้ก็จะเป็นผลงานที่โดดเด่นของท่าน ในเรื่องการพัฒนาในด้านอื่นๆนั้นถือว่าท่านพัฒนาไม่ได้เป็นการพัฒนา อย่างดีเยี่ยมอย่างเดียวคือท่านเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดคือท่านพยายามทำให้โรงเรียนอนุบาลราชรังสรรค์เป็นหนึ่งให้ได้นะคะนี่ก็คือถือว่าโรงเรียนอนุบาลราชรังสรรค์ท่านจะมีสโลแกนในใจของท่านว่าอนุบาลราชรังสรรค์ก็เป็นหนึ่งได้นะคะคือไม่จำเป็นที่จะ ต้องเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเมืองเป็นโรงเรียนที่อยู่ชานเมืองหรือต่างอำเภอก็สามารถที่จะ ทำให้เด็กนั้นเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่โดดเด่นใน เขตพื้นที่เป็นที่โดดเด่นให้ความพึงพอใจกับผู้ปกครองที่จะส่งบุตรหลานมาเรียนกับเรานะคะในนามคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลราชรังสรรค์ ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่ได้เล็งเห็นความรู้ความสามารถของท่านผู้อำนวยการวิฑูรย์ พลมณีนะคะ
เรียนคณะกรรมการประเมิน ในการขอมีหรือเลื่อนเป็น วิทยฐานะเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษา ที่เคารพทุกท่าน กับผม ดร.สมศักดิ์ ชาญทุงเนิน อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา วิทยฐานะเชี่ยวชาญ สำหรับผอ.วิฑูรย์ พลมณี มีความเหมาะสมที่จะเลื่อนวิทยฐานะเป็นเชี่ยวชาญได้ ดังนี้ 1. วิสัยทัศน์กว้างไกล ขอเรียนคณะกรรมการว่าผอ.วิฑูรย์ พลมณีมีวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ยึดนักเรียนเป็นสำคัญในการบริหารโรงเรียน 2. มีความสัมพันธ์กับด้านชุมชน ด้านส่งเสริมพุทธศาสนา สังคม วัฒนธรรม เป็นอย่างดีเยี่ยม 3. ทำหน้าที่ประธานศูนย์พัฒนา คุณภาพมาตรฐานการศึกษา ขามทะเลสอ 4. เป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอขามทะเลสอ 5. ส่งเสริมดนตรี กีฬา ได้จัดทำโครงการ สอนดนตรีไทย ดนตรีสากล ให้กับนักเรียนเป็นอย่างดี และมีครูจิตอาสา มาสอนนักเรียนให้มีความรู้ทางด้านดนตรี ด้านดนตรีสากล และด้านกีฬา นอกจากนี้ยังจัดหาเครื่องดนตรีไทย มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ ฝึกประสบการณ์จริง ทำให้นักเรียนมีความรู้ทางด้านดนตรี ด้านกีฬา ด้านศิลปะ เป็นอย่างดีเยี่ยม ท่านผอ.วิฑูรย์ พลมณี ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชุมชน ของครูบาอาจารย์ ของบุคลากรของโรงเรียน เน้นความสำคัญในการบริหาร ทำให้การบริหารบุคลากรมีความสุข การบริหาร เจริญก้าวหน้าโรงเรียนเจริญก้าวหน้า และก็ บุคลากร ยอมรับ ทำงานประสบความสำเร็จ และ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางกัญญารัตน์เจริญสุขนะคะ เป็นตัวแทนผู้ปกครอง ห้องเรียนพิเศษนะคะ ห้อง RDL ค่ะ ก็วันนี้ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ วิสัยทัศน์การบริหารงานของผอ.วิฑูรย์ พลมณีนะคะ ก็คือพูดโดยรวมแต่ว่าจะเน้นเรื่องการเรียนการสอนเนาะ ก็การเรียนการสอน ช่วงที่เรียนออนไลน์นะคะ ช่วงที่โควิดนะคะ ก็คือปรับการเรียนการสอน ค่อนข้างดี ก็คือปรับกันรอบสองรอบ แต่คุณครูแล้วก็ คณะผู้บริหารก็ ค่อนข้างที่จะรับฟังผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เหมือนแก้ปัญหาร่วมกัน แล้วก็ สรุปก็คือ การเรียนการสอนออนไลน์ก็ค่อนข้างได้ผลดี ในระดับหนึ่ง ซึ่งก็ เป็นที่พอใจของผู้ปกครองนะคะ แล้วก็พอเปิดเรียน พอได้เรียน ที่โรงเรียนไปโรงเรียนปกติ ก็ผอ.ก็จะ เชิญผู้ปกครองประชุม ก็หลายๆด้าน ก็เรื่องการเรียนการสอน เรื่องการเรียน ภาษาอังกฤษ ทุกวิชา แล้วก็ภาษาจีนอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือ ผู้ปกครองก็จะได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับการเรียนการสอนปรับยังไง ให้เข้ากับเด็กให้เข้ากับผู้ปกครอง ก็ ท่านก็ จะสอบถามผู้ปกครองว่า บ้านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องการสื่อสารหรืออะไรของเด็กในการเรียน ภาษาหรือว่า ในการเรียนคณิตศาสตร์อะไรต่างๆอะค่ะ ก็คือผอ.ก็จะรับปัญหานั้นไป แล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันกับครูและผู้ปกครอง ก็คือ ค่อนข้างจะเป็นแบบลายๆไปอะค่ะ ก็คือว่า บ้านไหนมีปัญหา ก็แก้กันเป็นลายๆไป บ้านไหนที่ดีอยู่แล้วก็ ผู้ปกครองก็ช่วยส่งเสริมลูกต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนในเรื่องการ บริหารเกี่ยวอาคารสถานที่ซึ่ง ผู้ปกครองได้เสนอเกี่ยวกับ การจัดทำห้องน้ำใหม่ ท่านผอ.ก็ได้รับปัญหาได้รับฟังปัญหานะคะแล้วก็ ท่านผอ.ก็ทราบปัญหาอยู่แล้วว่า ห้องน้ำมันค่อนข้างเก่าแล้วก็ใช้ไม่ได้เนาะ ก็เลยปรึกษากันก็ จะมีเครือข่ายผู้ปกครองแล้วก็ ครูแล้วก็ปรึกษาท่านผอ.วิทูลนะคะก็คือ อยากจะปรับปรุงห้องน้ำ ให้มีสุขลักษณะที่ น่าเข้าสะอาดแล้วก็เด็ก จะแบบ จะมีสุขลักษณะที่ดีก็คือ จะกล้าเข้าห้องน้ำเลยค่ะ ก็เลยเกิดจากความ ใส่ใจของ ท่านผอ.ครูแล้วก็ผู้ปกครองร่วมกันแล้วก็ เกิดการร่วมแรงร่วมใจ จิตอาสาไปทำห้องน้ำก็คือ โดยการผอ.วิทูลและก็ครูร่วมมือกับผู้ปกครองแล้วก็มีเด็กๆส่วนหนึ่งด้วย มาร่วมกันในการ ทำห้องน้ำใหม่ซึ่งปรับปรุงจาก เดิมที่เป็นห้องน้ำเก่า แต่ปรับปรุงให้เป็นห้องน้ำใหม่แล้วก็ ให้มันดู modern ดูน่าเข้าแล้วก็ดูทันสมัยขึ้นเด็กๆก็ได้ผลตอบรับดีผอ.ก็คือ เห็นว่า ผู้ปกครองแล้วก็ ครูช่วยกันนะคะก็เลย มี เหมือนเป็น คำชมเชยให้ผู้ปกครองแล้วก็ เด็กที่มาช่วยกันนะคะ เรื่องการปรับปรุงสถานที่ โดยผู้ปกครองเต็มใจแล้วก็อาจจะเป็นการบริจาคเงินเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เกิดจากแรงร่วมแรงการร่วมแรงร่วมใจละค่ะแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านที่ได้มาเห็นห้องน้ำที่ปรับปรุงแล้ว ก็ค่อนข้าง ทุกคนก็ค่อนข้างจะ พอใจแล้วก็ดีใจที่ ได้ทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนโดย การร่วมแรงร่วมใจจาก สืบเนื่องมาจากผอ.วิทูลแล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็ครูช่วยกัน
วิฑูรย์เป็นผู้นำทางความคิด เนรมิตทุกอย่างเกิดมรรคผล จิตมุ่งมั่น มานะ และอดทน จิตเปี่ยมล้น มุ่งเน้น พัฒนา วิริยะอุตสาหะเป็นศักดิ์ศรี คุณความดี สร้างสรรค์การศึกษา เป็นผู้นำเสริมสร้างทางปัญญา พัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล วิชาการนำพาความเป็นเลิศ คุณภาพก่อเกิดเกินขานไข มารยาทงดงามครรลองไทย หนุนนำให้เลิศล้ำนำพัฒนา